ด้วยสสเนี่ยย้ายพรรคกันโอลหม่านมากเลยหลายคนบอกว่าจำไม่ได้แล้วนะตอนนี้ใครอยู่พรรคไหนชื่อก็คล้ายๆกันหมดเลยนะคะ
เติมพลังก่อนไปทำรถนะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับจูน
เดี๋ยวจะได้ติดตามกัน
<coughs>
ค่ะ เอาเปลี่ยนเรื่องเลยนะคะมาดูเรื่องของการทวงหนี้กันบ้างค่ะผู้ชายคนนี้ออกมา
ขอโทษทีนะทุกคน จามไปหน่อย คุณชายเขาเติมพลัง
เรียกร้องนะคะว่าให้กลุ่มเจ้าหนี้เนี่ยไปทวงเงินกับพี่ชายของเขา
กินซะ
แล้วก็ครั้งสองมาเบิ้ลรถและครั้งสามเมื่อวันที่7นะครับ
อร่อยไม่อร่อยไม่รู้แต่หมด
ก่อเหตุทำอย่างอื่นที่รุนแรงกว่านี้ครับเพราะว่าเคยมาตอนนั้นก็มา
ใส่หมด
บอกว่าเจอที่ไหนจะตีให้เจ็บเลยอะไรประมาณนี้ครับ
เอาออก
เป็นหมี
ทำท่าสัญลักษณ์ขอเสียงแตรสามช่าให้ระวังอันตรายนะคะ แต่ไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะทำอันตราย
น้องไม่ได้ขานะ รถบัสกลับมา จากงาน มาดูกันนะว่าวันนี้มีหน้าที่ทำอะไรบ้าง ตอนแรกก็พาเด็กข้ามถนนก่อนเลย ช่วยพ่อทำรถ นี่ทำอะไรนะลูก ทำรถทำความสะอาดรถไปดูกันทุกคนว่าทำอะไรบ้างเปิด รถ เป็นรถแอร์2 ชั้นนะ เอ้ยระวังรถ ไป ขึ้นไปดูบ้างว่าวันนี้เราทำอะไรกันบ้าง แม่คนทำยังกินไม่อิ่มเลย คนทำยังไม่อิ่มเลย ว้าวเจอขนมบนรถด้วย
เออ ดูดิ
ได้กินได้
ใครบอก
ไม่รู้เด้ รถคันนี้เป็นรถของพ่อออสนะใช่ป่ะ รถของพ่อแล้วมี2 คันนะทุกคนที่บ้าน มีพัดลมคันหนึ่งมีแอร์คันหนึ่ง ออสออกมาให้ลูกออส มาลมตัด ไปดูกันวันนี้ว่าจูนต้องทำอะไรบ้างทุกคน ก็ประมาณนี้ เก็บ กวาดอันนี้เป็นข้างล่าง โซน VIP มีห้องน้ำ ไป ขึ้นมาสำรวจรถอันนี้คือ ร้อนนะร้อนมากเลย นี่ข้างบน ปัดเช็ดหมดเลยวันนี้เอาหัวบอไปล้าง โอเค ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้รถคันหนึ่ง ใช้เวลาทำประมาณ2 ชั่วโมง ใช่ไหมตัวเอง ใช้เวลาทำประมาณ2 ชั่วโมง
ชั่วโมง2 ชั่วโมงนี่แหละ
ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย